หลังจากไปคว้ารองอันดับหนึ่งมานะฮะ
ค่ะ
อีก2 วันนะวันอาทิตย์นี้
ค่ะ
จะได้ไปต้อนรับเธอกลับมาแล้ว
โอ้
นะฮะจะบินกลับมาเมืองไทยเนี่ย26 พฤศจิกายนแต่ตอนนี้ที่โคราชนี่คึกคักกันมากเลยนะ
เตรียมตื่นเต้นไง
แล้วประชุมกันอย่างเป็นทางการอ่ะ
ค่ะ
คือประชุมต้อนรับแอนโทเนียสู่เมืองไทยเนี่ยนะนี่ประชุมกันไหม
ค่ะ
กลับมาเสร็จปุ๊บจะทำยังไงกันบ้าง
ค่ะ
จะมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง เช่นก็จะพาไป สักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี
ค่ะ
นะฮะยาโมแล้วก็มีการเขาเรียกสาธิตผัดหมี่โคราช
อืม
อันนี้น่าจะเป็นภาพช่วงที่เธอเนี่ยเดินทางกลับไปเยี่ยมโคราชใช่ไหมก่อนที่จะไปประกวดเนี่ยนะครับโอ้ตอนนั้นขนาดยังไม่มงลงนะ
ค่ะ
ก็ยังคึกคักกันอยู่เนี่ยนะครับคนก็ให้ความสนใจแล้วก็ยินดีกับเธอแล้วก็ภูมิใจกับเธอที่เธอเป็นลูกหลานย่าโมเนี่ย
อืม
นี่นะฮะแล้วครั้งนี้เนี่ยจะให้เธอช่วยผัดหมี่โคราชหน่อยเพราะอะไรครับอันนี้หนึ่งเป็นเมนูโปรดของแอนโทเนีย
อืม
สองคือผัดหมี่โคราชจะสนับสนุนเป็นผลิตภัณฑ์น่ะผ่านกระบวนการซอฟต์พาวเวอร์ ผ่านกระบวนการให้ดังเหมือนที่ลิซ่า อะไรนะหลายต่อหลายอย่างใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนั้นลิซ่ามีลูกชิ้นยืนกินมีนู่นมีนี่มีนั่น นะครับแล้วก็โปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวของโคราชด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เดี๋ยวส่งทีมข่าวไปรับแอนโทเนียหน่อยนะ
ใช่เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเอามาอวดในช่วงข่าวเย็นแล้วกันช่วงนั้นพอดีเลยนะ
ค่ะใช่เราจะได้เห็นบรรยากาศกันด้วยนะคะโอ้เนี่ยเพราะมันเป็นบรรยากาศที่ตื่นเต้นนี่ยังนึกถึงบรรยากาศที่เชียร์ไม่ได้เลยนะเป็น1 ใน
ครับ โอ้
2อะนะคะ
ครับ
โอ้มิสยูนิเวิร์สนางงามจักร